ฉันได้รับการร้องเรียนจากคุณคาริสมาจีแบล็กถึงการกระทำอันไม่เหมาะสมของคุณนะคุณเจค โจเคมูลเลอร์
คือผมถูกกล่าวหาครับ
คุณคาริสมาบอกว่า คุณร่ายคาถา โดยไม่มีคำร่ายใส่คุณคาริสมาเขา และก่อให้เกิด อาการฟกช้ำในหลังของเธอ
<coughs> ขออภัยครับศาสตราจารย์ชาแนลให้คุณ โจเขาเปล่งเสียงอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับ
อาจจะพูดให้ดังขึ้น นั่นเป็นความจริงหรือไม่อย่างไร
ไม่จริงครับไม่จริง
เธอจะโต้แย้งว่าอย่างไร
<coughs> ผมขออธิบายก่อนได้หรือเปล่า
เชิญ
คือผมเข้าไปหา ของในป่าต้องห้ามครับ แล้ว
เธอเข้าไปในป่าต้องห้าม
ใช่ครับ
ป่าต้องห้ามอีกแล้วงั้นเหรอ
ผมถูกลบคะแนนไปแล้วครับ ผมจะไปทำร้าย ไล่เวทมนต์ใส่เขาได้ยังไง
อ่ะเล่าต่อไปหาป่าต้องห้ามแล้วยังไง
ก็ผมก็เจอศาสตราจารย์ครับแล้วก็ถูก ตักเตือนแล้วก็ทำโทษ
นั่นเป็นคนละเหตุการณ์หรือเปล่า
ใช่ครับผมก็จะถือว่าผมไม่มีเวลาไปไล่เวทมนต์ใส่เขาหรอก เขากล่าวหาผมเพราะเขาไม่ชอบหน้าผมหรือเปล่า
ฉันไม่รู้จักนายนะ
ใช่ ก็ไม่รู้จักกัน
ฉันไม่รู้จักฉันจะไม่ชอบหน้านายได้ยังไง
นั่นน่ะสิไม่รู้จักกันแล้วมาว่ากันได้ยังไงอ่ะ
นายเล่าจบหรือยังนะฉันจะได้เล่าต่อ
เชิญ
คือหนูกลับมาจากฝั่งอาคารเรียนกับพวกเพื่อนๆนะคะแต่ว่าหนูเดินนำมาก่อน มาพบกับคุณโจเคโมเขาอยู่กับ เพื่อนบ้านเขาสองคนค่ะเป็นผู้หญิง หลังจากนั้นจังหวะที่หนูหันหลังอะค่ะหนูรู้สึกเหมือนมีอะไรกระแทกที่หลังหนูก็เลยหันไปเห็นคุณโจเคโมกำลังเก็บไม้กายสิทธิ์
โอ้ my god
ก็เลยหันไปบอกเขาว่าไอ้นี่นายไล่เวทใส่ฉันเหรอมันไม่ควรนะประมาณเนี้ยค่ะเหตุการณ์น่าจะประมาณเนี้ย แล้วเขาก็เหมือนบอกว่า ก็เขาอยากทำอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะศาสตราจารย์
โอ้โหทำไมสายไฟขนาดนี้อ่ะ
แค่ถือไม้กายสิทธิ์ออกมาก็ผิด
แค่นายควักไม้กายสิทธิ์ออกมาไล่เวทน่ะมันก็ผิดแล้วน่ะนายโจ
ศาสตราจารย์ครับแล้วถ้าสมมุติว่าผมเป็นคนที่เดินไปหนึ่งคนแล้ว
ยังไม่จบฉันยังเล่าไม่จบ
สามคนน่ะ
ฉันยังเล่าไม่จบคุณโจ หนูก็เลยบอกว่าหนูจะฟ้องศาสตราจารย์นะถ้านายทำแบบนี้มันไม่ควรเขาบอกว่าก็ลองดูสิว่าศาสตราจารย์จะเชื่อใครระหว่างกริฟฟินดอร์3คนตรงนี้กับสลิธีรินคนเดียว
โอ้โหแต่งเรื่อง
แล้วเป็นผู้หญิงด้วยนะ
เฮ้ยสีแดงมึงเอาเขาแล้วดิเฮ้ย
ไม่กล้ารับ
เอาอย่างนี้
ครับขออนุญาตครับศาสตราจารย์ชาแนล เอาละ ใครที่อยู่ในเหตุการณ์
โอ้ยเพื่อนกูโดนด้วย
ใดๆก็ตามแต่ฉันเข้าใจว่าเธออาจอยากจะปกป้องกันและกันแต่ขอความกรุณาการศาสตราจารย์ชาแนลเคยสอนพวกเธอแล้วสื่อกลางของการไล่เวทมนต์ไม้กายสิทธิ์มีความสำคัญอย่างไรและการโบกสะบัดโดยที่ไม่มีคำร่ายหรือเธออาจจะแค่โบกเล่นก็ตามทีมันอาจส่งผลร้ายในแบบที่เธอคิดไม่ถึงฉะนั้นถ้าหากว่า ตอนนี้ยังทันกรุณาบอกมาว่าเธอทำหรือเปล่าและเราจะตรวจสภาพของเธอว่าตอนนี้ เธอมีอัตลักษณ์แบบไหนเพื่อเพื่อนของพวกเธอเองขอบคุณเชิญครับศาสตราจารย์ชาแนล
Oh my god
ถ้าเขาไม่ยอมรับเขาเราตรวจสอบไม้กายสิทธิ์เขาได้ใช่ไหมคะ
เงียบ
โอ้ยเชี่ยเข้มปัด
ฟังฉัน แน่นอน ฉันไม่ ถ้าจะทำการสืบสวนเกี่ยวกับความเท็จจริงทั้งหมดในที่เธอเล่ามา คงจะต้องใช้คาถาหลายอย่าง แต่ที่แน่นอนอย่างหนึ่งเลยก็คือฉันสามารถตรวจสอบได้ว่า ไม้กายสิทธิ์ของเธอ สร่ายเวทมนต์จริงหรือเปล่า และแน่นอน ถ้าฉันตรวจสอบแล้วและฉันใช้คาถา Prior Incantato เรียบร้อย
ขออีกทีได้ไหมคาถาอะไรนะ
มันจะต้องบอกความจริงฉัน ซึ่งแน่นอน เมื่อฉันรู้ความจริงที่เป็นความจริงจริงๆ การตัดสินของฉัน จะเริ่มขึ้นหลังจากนั้น และแน่นอน เราไม่ได้มีกฎให้เด็กนักเรียนในฮอกวอตส์ร่ายคาถามั่วซั่วไปเรื่อย เธอจะได้รับการอนุญาตในการร่ายคาถาเฉพาะ บางรายวิชาหรืออยู่ในการเรียนการสอนเท่านั้น แม้แต่การหยิบไม้กายสิทธิ์ออกมามั่วซั่วก็สามารถทำให้เพื่อนของเธอบาดเจ็บได้ ในส่วนนี้เราเห็นได้ชัดเจนว่าคุณคาริสมาบาดเจ็บ
อย่างนี้กูโดนยับเลยกูไล่ไปรัวเลย
หยิบไม้กายสิทธิ์ของเธอขึ้นมา คุณโจเคมูลเลอร์ ชูขึ้น ไม้เรดวูดสินะ ไพอออินคันทาโต
กูโดนอีกแล้วไอ้เหี้ยกูไม่น่าไปซื้อไม้เลยสัตว์ ใครบอกให้กูซื้อไม้ไว้ไอ้เหี้ย ในป่ากูสัตว์ยับเลย เวทมนต์โคตรนานเลยวะ กูต้องทำอะไรวะ เฮ้ยกูต้องทำอะไรอ่ะ เงียบกันหมดเลยไอ้สัตว์ บรรยากาศแม่งกดดันชิบหาย
พยายามต่อต้าน คุณโจเค มันอาจจะยากหน่อย แต่ไม่เป็นผลดี ค่อยๆปล่อยใจ
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยศาสตราจารย์
พยายามอย่าฝืน
มันต้องกดที่อะไรปะวะ
ขี้ขโมยนายอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยบ้านเดียวกัน ไอสัตว์
มารยาทควรจะมีบ้างนะ
ฉันว่าเราต้องไปนั่งนะ
กริฟฟินดอร์ เบาๆหน่อย